สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นรายการที่นำเสนอผลงานวิจัยของอาจารย์และนักวิจัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งในด้านการเกษตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขนงต่างๆมานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับทราบเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือกับอาชีพของตนเองโดยมีกระผมวิทยวัฒน์ยุทธโกษาเป็นผู้ดำเนินรายการครับผู้ฟังครับกล้วยนั้นเป็นพืชเมืองร้อนนะครับที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายสิบชนิดและกล้วยที่ปลูกอย่างแพร่หลายในบ้านเรานะครับก็จะมีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่ ส่วนกล้วยที่ได้รับความนิยมจากต่างประเทศนั้นก็คือได้แก่กล้วยหอมทอง กล้วยหอมเขียวและกล้วยไข่ครับ หากจะพูดถึงประโยชน์ของกล้วยแล้วสามารถพูดได้ว่ากล้วยนั้นมีประโยชน์มากมายและสามารถใช้ประโยชน์ได้ดีเกือบทุกส่วนเลยนะครับอย่างเช่นกาบกล้วยนะครับสามารถนำมาใช้เป็นเชือกนะครับใบตองสดและแห้งนำมาใช้ห่อของมวนบุหรี่ห่อหุ้มกิ่งตอนและห่อหุ้มผลไม้บางชนิดนะครับเพื่อบ่มผิวและป้องกันแมลงได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนปลีนะครับกล้วยก็จะนำมาเป็นอาหารหมูได้อีกด้วยครับ และที่แน่ๆนะครับนั่นก็คือกล้วยนั้นสามารถรับประทานได้ครับและก็อร่อยอีกด้วยเป็นแหล่งวิตามินเด็กและผู้ใหญ่สามารถทานได้ดี นอกจากนี้กล้วยนะครับจะเป็นผลไม้สำหรับทานสดๆแล้วเรายังสามารถนำกล้วยมาทำเป็นอาหารแปรรูปได้อีกมากมายครับผู้ฟัง อย่างเช่นการนำมาทำเป็นกล้วยตาก เป็นของหวานนะครับหรือกลั่นเป็นสุราหรือเครื่องดื่ม รวมถึงสามารถนำมาทำเป็นน้ำส้มสายชูได้อีกด้วยครับผู้ฟังครับกล้วยนะครับพบเห็นทั่วไปในท้องตลาดนั้นนะครับพัฒนามาจากกล้วยป่าโดยมีการเปลี่ยนแปลงจากกล้วยที่มีเมล็ดจำนวนมากนะครับเป็นกล้วยที่ไม่มีเมล็ดและเกิดการเป็นหมันด้วยจึงทำให้กล้วยมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นครับเพราะสะดวกในการรับประทานจึงได้มีการนำไปปลูกต่อๆกันเมื่อเห็นว่ากล้วยไหนดีมีรสชาติที่อร่อยนะครับไม่มีเมล็ดทนต่อโรคแมลงมีความแข็งแรงก็จะขยายพันธุ์กล้วยนั้นๆต่อไปครับเพราะว่ากล้วยนะครับขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับโดยการแยกหน่อนั่นเองครับจึงทำให้มีการกระจายพันธุ์ของกล้วยได้อย่างรวดเร็วครับ นอกจากนั้นกล้วยยัง สามารถผสมพันธุ์ได้เองตามธรรมชาติทำให้ได้ลูกผสมหลายชนิดเกิดขึ้นนะครับและได้ลูกผสมที่ไม่มีเมล็ดเกิดขึ้นอีกด้วยครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ ผู้ฟังครับ กล้วยนะครับเป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับที่มีอายุหลายฤดูครับ ซึ่งโดยปกติการขยายพันธุ์กล้วยนั้นสามารถทำได้หลายวิธีด้วยกันครับ นั่นก็คือการขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดครับ และการขยายพันธุ์โดยการใช้หน่อ และการขยายพันธุ์โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับ ส่วนการขยายพันธุ์โดยการใช้หน่อนะครับ นั่นก็เป็นที่เหมาะสมในการขยายพันธุ์ครับ นั่นก็คือการเอาหน่อใบแคบนะครับ วิธีนี้เป็นที่นิยมทำกันอยู่โดยทั่วไปอยู่แล้วครับ การขยายพันธุ์โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการขยายพันธุ์กล้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ได้กล้วยเป็นจำนวนมากๆนะครับ และแข็งแรงปราศจากโรค วิธีนี้เป็นวิธีที่เหมาะในการทำการค้า เพราะกล้วยที่ได้จะมีขนาดสม่ำเสมอกัน และให้ผลผลิตพร้อมเพรียงกัน หรือในเวลาที่ใกล้เคียงกันนั่นเองครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ กล้วยมักจะออกปลีเมื่ออายุราวประมาณ 8 เดือนถึง 1 ปีครับ นับตั้งแต่วันปลูกนะครับ ส่วนกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าและกล้วยหอมนั้นนะครับ จะออกปลีในระยะใกล้เคียงกัน หากปลูกในท้องที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดินที่เหมือนกัน และหน่อที่ปลูกมีขนาดเท่าๆกัน ผู้ฟังครับ กล้วยไข่มักจะออกเครือก่อนตามมาด้วยกล้วยน้ำว้าและกล้วยหอมจะออกล่าสุดครับ ซึ่งก่อนที่กล้วยจะแทงปลีจะสังเกตเห็นได้ว่ากล้วยจะแทงใบซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากใบปกติของกล้วยนะครับ นั่นก็คือมีขนาดเล็กกว่า และมักจะชี้ขึ้นท้องฟ้านะครับ หรือเรียกว่าใบธงนั่นเองครับ ซึ่งจะเป็นสัญญาณบอกว่ากล้วยกำลังจะออกปลีนั่นเองครับ พอปลีโผล่พ้นตายอดมาแล้วนะครับ ก็จะเริ่มทยอยบานให้เห็นดอกกล้วยไล่เวียนลงมาครับ และจะเจริญเติบโตเป็นหวีกล้วยต่อไป ในกล้วย1เครือนะครับ ก็จะมีกล้วยสมบูรณ์นะครับ มีหวีที่สมบูรณ์ประมาณ 4-6 หวีนะครับ หวีละประมาณ 10-16 ผล เฉลี่ยแล้วนะครับ ในเครือหนึ่งๆก็จะมีประมาณ 70 ผล ดังนั้นในเนื้อที่ปลูก 1 ไร่ ถ้าปลูกประมาณ 64 ต้น ก็จะได้กล้วยประมาณ 4,480 ผลครับ สำหรับการปลูกกล้วยหอมนั้นนะครับ หลังจากเก็บ เครือแล้วชาวสวนมักจะรื้อสวนทิ้งครับ และนำหน่อย้ายไปปลูกในพื้นที่ใหม่มากกว่าจะปลูกซ้ำในพื้นที่เดิม เพราะถ้าปลูกในพื้นที่ผลิต ที่เดิมนะครับ ผลผลิตก็จะลดลงไม่ดีเหมือนกับการปลูกในพื้นที่ใหม่ ในพื้นที่เดิมอาจจะใช้ปลูกพืชหมุนเวียนชนิดอื่นหมุนเวียนไปนะครับ พอในปีต่อมาจึงค่อยกลับมาปลูกกล้วยหอมใหม่ครับ แต่สำหรับกล้วยน้ำว้านั้นหากเป็นสวนที่ได้รับการดูแลอย่างดีแล้ว ก็จะมีอายุยืนนานพอหลังจากการเก็บเครือจากต้นแม่แล้วเกษตรกรก็สามารถเลี้ยงหน่อที่แข็งแรงขึ้นทดแทน จนกว่าจะเห็นว่ากอกล้วยเริ่มโทรมนะครับ และผลผลิตไม่คุ้มค่ากับการดูแลรักษาจึงค่อยรื้อสวนปลูกใหม่นั่นเองครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ ผู้ฟังครับในการปลูกกล้วยนั้นนะครับ ควรจะต้องดูแลรักษาในเรื่องของการคลุมดินนะครับ การปลูกพืชคลุมดินจะช่วยปัญหาช่วย ป้องกันวัชพืชได้เป็นอย่างดีครับ และช่วยรักษาความชื้นในดิน และป้องกันการชะล้างหน้าดิน กล้วยที่จะนำมาปลูกเพื่อคลุมดินควรพืชที่จะนำมาปลูกเพื่อคลุมดินนะครับ ควรจะเป็นพืชที่ปลูกได้ดีในที่ร่ม นอกจากการใช้พืชคลุมดินแล้วอาจจะใช้วัสดุคลุมดิน อย่างเช่นใช้ใบที่แห้งหรือลำกล้วยที่ตัดเป็นท่อนๆ ซึ่งลอกเป็นกาบๆแล้วใช้กาบคลุมดิน แต่วิธีนี้ควรระวังโรคที่อยู่ในใบหรือในกาบด้วยนะครับ ปัจจุบันมีการใช้พลาสติกสีดำมาใช้ซึ่งก็จะได้ผลดีนะครับ แต่ควรใช้ร่วมกับการให้น้ำระบบหยดด้วยนะครับ ก็ฟังครับโดยธรรมชาติแล้วนะครับ กล้วยจะมีระบบรากที่ตื้นและแผ่กระจายด้านข้าง ดังนั้นจึงไม่ควรพรวนดิน อาจจะทำให้ระบบรากกระทบกระเทือนได้นั่นเองครับ การกำจัดวัชพืชจึงควรใช้วิธีถางและป้องกัน โดยการใช้พืชคลุมดินหรือวัสดุคลุมดินมากกว่า สำหรับการตัดหน่อนั้นนะครับ การปลูกกล้วยให้ดีมีผลดีมีคุณภาพ ควรบังคับการเกิดหน่อให้มีหน่อมาก <coughs> ไม่ให้มีหน่อมากนะครับ และการคัดเลือกหน่อที่ดีสำหรับฤดูกาลต่อไป นอกจากนี้การดูแลสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะทำให้ได้ผลผลิตที่สูงมีคุณภาพดี จะเป็นความสำเร็จอย่างมากในการปลูกกล้วยนั่นเองครับ ผู้ฟังครับ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการปลูกกล้วยควรจะมีสภาพอากาศที่อบอุ่นชุ่มชื้น คือต้องมีอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียส หรือสูงกว่า 33 องศาเซลเซียส และความชื้นสัมผัสอย่างน้อย 60% ปริมาณฝนตกเฉลี่ย 20-22 เซนติเมตรต่อเดือน อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ควรปลูกกล้วยในพื้นที่ที่มีมรสุมบ่อยๆ สำหรับที่ที่เหมาะสมคือมีความเป็นกรดเป็นด่างตั้งแต่ 4.5 ถึง 7 ควรมีการปรับปรุงดินให้พรวน ถ้าพื้นที่นั้นไม่ใช่ดินทราย ระยะการปลูกนะครับที่เหมาะสมก็ประมาณ1คูณ3เมตร หรือ1เมตรครึ่งคูณ3เมตร หรือจะเป็น2เมตรคูณ4เมตร และ4คูณ4เมตรก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเหมาะสม ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับชนิดของกล้วยและระยะเวลาในการปลูกด้วยครับ ซึ่งหากต้องการทิ้งไว้นานปีก็ควรใช้ระยะห่างเพื่อจะให้หน่อเจริญเติบโตด้วย สำหรับกล้วยที่มีต้นสูงก็ควรทำไม้ค้ำยันนะครับ โดยการใช้ไม้ไผ่ทำเป็นรูปกากบาท โดยให้มุมเป็นที่รองรับน้ำหนักของกล้วยและเครือ ในการปลูกเพื่อการค้าอาจใช้ลวดสลิงผูกไปที่รอบเครือนะครับ เพื่อความสะดวกในการเก็บเกี่ยว และควรคลุมเครือกล้วยด้วยถุงพลาสติก เมื่อผลกล้วยเติบโตแล้ว ก่อนคลุมควรฉีดยากันแมลงและตัดแต่งเครือเสียก่อน สำหรับถุงคลุมนั้นต้องมีขนาดใหญ่กว่าเครือกล้วย และต้องเจาะรูระบายอากาศ และเปิดปากถุงเอาไว้ การคลุมถุงนั้นจะทำให้คุณภาพของกล้วยดี และมีผิวที่สวยขึ้นนั่นเองครับคุณผู้ฟังครับ กล้วยต้องการปุ๋ยเช่นเดียวกันนะครับการให้ปุ๋ยกับต้นกล้วยนั้นควรคำนึงถึงปริมาณธาตุอาหารที่อยู่ในดินและปริมาณธาตุอาหารที่ต้นกล้วยดูดขึ้นมาใช้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ปริมาณธาตุอาหารที่พืชดูดขึ้นมาใช้จะสะสมไว้ที่ผลถึงประมาณ 32-56% เลยทีเดียวครับ และธาตุอาหารที่สะสมอยู่ในผลกล้วยที่มากที่สุดนั่นก็คือโพแทสเซียม รองลงมาคือไนโตรเจนและฟอสฟอรัสเล็กน้อยครับ ดังนั้นการใช้ปุ๋ยกับต้นกล้วยนั้นควรให้โพแทสเซียมที่สูงกว่าไนโตรเจนได้ครับ สำหรับฟอสฟอรัสควรให้ในปริมาณที่ไม่มากนัก แต่อย่างไรก็ตาม เพื่อให้ถูกต้องก็ควรนำดินไปวิเคราะห์ก่อนที่จะให้ปุ๋ยชนิดใดชนิดหนึ่งครับ ในปริมาณเท่าใด เพราะความอุดมสมบูรณ์ของดินในแต่ละแปลงปลูกก็จะไม่เหมือนกันครับ อีกสักครู่นะครับ มาติดตามเรื่องกล้วยกับผลการวิจัยและประโยชน์ใช้สอยในด้านต่างๆของกล้วยกันต่อไปนะครับครับก็ฟังกลับมาฟังกันต่อนะครับ ก็ฟังครับในส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ นักวิจัยสาขาต่างๆที่ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยในประเทศไทยครับ การผลิตกล้วยเพื่อการส่งออกต่างประเทศ รวมทั้งการเพิ่มมูลค่าของกล้วยด้วยการแปรรูป และการนำส่วนต่างๆของต้นกล้วยมาใช้ประโยชน์ อย่างเช่นปลี ใบกล้วยและกาบกล้วย และในด้านการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยนั้น คณะนักวิจัยด้านพืชสวนได้สำรวจ รวบรวมและจำแนกพันธุ์กล้วยในประเทศไทยมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
2522 ได้พันธุ์กล้วยมาถึง 56 พันธุ์เลยทีเดียวครับ และได้เก็บรักษาพันธุ์ไว้ในแปลงรวบรวมพันธุ์ที่สถานีวิจัยปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และที่ภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับ สำหรับพันธุ์กล้วยที่ปลูกในประเทศไทยนั้นนะครับ มีอยู่ด้วยกันมากมายหลายชนิดครับ และถ้าจะดูการใช้ประโยชน์แล้วสามารถแบ่งออกได้ดังนี้ครับ นั่นก็คือหากเป็นการปลูกเพื่อใช้ใบ มักจะปลูกกล้วยตานีครับ เพราะว่าใบจะเหนียวกว่า ใบมีสีเขียวเข้ม เป็นเงาและสวยกว่าใบกล้วยชนิดอื่นๆครับ นอกจากใบจะเหนียวกว่ากล้วยชนิดอื่นๆแล้วนะครับ กาบกล้วยยังเหนียว กว่ากล้วยชนิดอื่นอีกด้วยครับ หากเป็นการปลูกเพื่อการรับประทานผลสดมักจะปลูกกล้วยไข่และกล้วยหอมชนิดต่างๆ และก็จะมีกล้วยน้ำว้าด้วยครับ และหากเป็นการปลูกเพื่อ ทำผลเป็นอาหารหรือแปรรูปมักจะปลูกกล้วยน้ำว้า กล้วยหักมุก กล้วยไข่ กล้วยงาช้าง กล้วยนางพญา ซึ่งเนื้อกล้วยนั้นจะมีแป้งมากกว่าครับ เมื่อเรามาทำให้สุกด้วยความร้อนก็จะทำให้มีรสชาติที่หวานอร่อยกว่า รับประทานผลสดนะครับ ซึ่งผลสดที่สุกก็จะมีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยว ส่วนใหญ่กล้วยเหล่านี้จะมีต้นสูงใหญ่และมีความแข็งแรง ทนทานต่อโรคมากกว่ากล้วยไข่และกล้วยหอมอีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเรายังปลูกกล้วยเพื่อการใช้เส้นใย เส้นใยของกล้วยส่วนใหญ่นะครับใช้มาจากกาบกล้วย เมื่อรีดเอาน้ำออกแล้วก็จะได้เส้นใยที่เหนียว สามารถใช้ทำเชือก กระเป๋า และยังนำไปทำเส้นใยกระดาษได้อีกด้วยครับผู้ฟัง ซึ่งเส้นใยของกล้วยตานีก็จะมีความเหนียวมากนะครับ จึงนิยมนำมาทำกระเป๋าถือสตรี โดยมีแหล่งทำอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับ สำหรับเส้นใยที่ทำกระดาษได้ดีนั่นก็คือเส้นใยของกล้วยหอมคาวิดิกครับ ผู้ฟังครับ นอกจากการใช้ผลกล้วยแล้วยังมีการใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆของกล้วยนะครับ เพื่อนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ อย่างเช่นการใช้ใบและลำต้นเทียมของกล้วย การใช้ใบตองเพื่อนำมาทดแทนภาชนะพลาสติกและโฟมในการใส่อาหารชั่วคราว เพื่อลดปัญหาขยะและมลภาวะทางอากาศ จึงจะพบว่าการใช้ใบตองของ กล้วยตานีและกล้วยหอมเขียวจะได้คุณสมบัติใกล้เคียงกัน มีความแข็งแรงดีกว่าใบตองของกล้วยน้ำว้าและใบที่ใช้ควรเป็นใบอ่อนที่มีสีสันสวยงามกว่าใบแก่ครับ ในการวิจัยนะครับได้ทำการขึ้นรูปภาชนะ รูปร่างเป็นวงกลม สี่เหลี่ยมผืนผ้าและสี่เหลี่ยมจัตุรัสในการขึ้นรูป ต้องใช้แม่พิมพ์อัดด้วยความร้อนนะครับแรงดันจากนั้นศึกษาพบว่าการขึ้นรูปต้องใช้แม่พิมพ์ที่ประกบติดกันได้สนิทและระยะห่างของแม่พิมพ์ทั้งสองชั้นครับ ต้องสม่ำเสมอและควรใช้ใบตอง7ชั้นอัดไปที่อุณหภูมิประมาณ80องศาเซลเซียสเป็นเวลา1นาที30วินาทีหรือถึง3นาทีครับส่วนภาชนะควรเป็นทรงกลมและตื้นประมาณ3เซนติเมตรก็จะได้ภาชนะที่มีความแข็งแรงและ แข็งแรงกว่าทรงเหลี่ยมนะครับและจะลึกกว่านะครับอย่างไรก็ตามความแข็งแรงทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับชนิดใบตองที่ใช้ด้วยนั่นเองครับส่วนการผลิตกระดาษจากลำต้นเทียมของกล้วยนั้นนะครับได้มีการทำวิจัยพบว่ามวลของต้นกล้วยส่วนใหญ่จะเป็นน้ำจึงมีความแรงต้านทานต่อแรงหักที่สูงกว่าไม้ชนิดอื่นๆครับเหมาะที่จะนำมาทำเป็นกระดาษเพื่อความสวยงาม นอกจากการวิจัยในด้านการผลิตและแปรรูปแล้วนักวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์ยังได้ศึกษาความเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์ของการผลิตและการใช้ประโยชน์ต่างๆจากกล้วยครับ จากงานวิจัยพบว่าเกษตรกรเห็นว่าต้นกล้วยพันธุ์แกรนแนน ที่ผลิตจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนั้นนะครับเหมาะที่จะผลิตเป็นการค้าจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดังกล่าวก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะปลูกกล้วยได้ดีในประเทศไทยและยังสามารถปลูกได้ในเชิงพาณิชย์ได้อีกด้วยส่วนต่างๆของกล้วยรวมทั้งผลก็ยังสามารถนำมาแปรรูปได้ซึ่งล้วนเป็นการเพิ่มมูลค่าของกล้วยให้มากขึ้นนั่นเองครับช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับก็ฟังครับลองทายสิครับว่ากล้วยนะครับมีอะไรบ้างที่ปลูกเป็นการค้าในประเทศไทยนะครับใช่แล้วครับกล้วยไข่กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าและกล้วยหักมุกส่วนกล้วยตานีก็จะปลูกเพื่อนำไปตัดใบนะครับสำหรับพื้นที่ที่ปลูกกล้วยมากที่สุดได้แก่พื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรและเพชรบุรีครับส่วนกล้วยหอมนะครับมีการปลูกในแถบของภาคกลางอย่างเช่นจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีและกรุงเทพมหานครนั่นเองครับส่วนกล้วยน้ำว้านั้นก็จะพบการปลูกอยู่ทั่วไปทุกภาคครับและกล้วยหักมุกก็จะมีการปลูกมากที่จังหวัดเพชรบุรีเช่นเดียวกันครับ การปลูกกล้วยของประเทศไทยนั้นอยู่ในอันดับ3ของทวีปเอเชียนะครับโดยมีประเทศฟิลิปปินส์ปลูกมากเป็นอันดับที่1ซึ่งมีปริมาณการส่งออกจากประเทศจนติดอันดับ จนติดอันดับของโลก สำหรับปริมาณการส่งออกกล้วยของประเทศไทยในสมัยก่อน เคยมีปริมาณมากแต่ก็ลดลงทุกปีครับ จนปัจจุบันหากเทียบปริมาณการส่งออกแล้วมีเพียงไม่ถึง 1% ของการส่งออกของประเทศฟิลิปปินส์เท่านั้นครับ เป็นที่น่าเสียดายมากนะครับสำหรับการส่งออกกล้วยไปยังต่างประเทศนั้น ประเทศไทยเคยส่งออกกล้วยหอมทองไปยังประเทศญี่ปุ่น ฮ่องกง สิงคโปร์ และประเทศในทวีปยุโรปเป็นจำนวนมาก แต่ว่าในปัจจุบันการส่งออกกล้วยหอมทองตกต่ำลงมากครับ ทั้งนี้เพราะว่ากล้วยหอมมีเปลือกที่บาง ช้ำง่ายและผลผลิตต่ำทำให้ต้นทุนการผลิตสูงนะครับ น่าจะมีการพยายามผลักดันให้มีการส่งออกกล้วยไข่ให้มากขึ้น ซึ่งก็จะมีแนวโน้มในการส่งออกที่ดีครับผู้ฟังครับ เรื่องของกล้วยนั้นไม่ใช่เรื่องกล้วยๆอย่างที่คิดนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้ากระผมจะนำเรื่องราวผลงานวิจัยอะไรดีๆมาฝากผู้ฟังอีก อย่าลืมติดตามรับฟังได้ในรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ในวันและเวลาเดียวกันนี้ครับ หากผู้ฟังมีข้อเสนอแนะติชมรายการ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเขียนจดหมายมายังรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน1077 ปตฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ 10903 หรือโทรสอบถามได้ที่ 02 561 1474 สำหรับวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ